สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพ.นิติรัฐออนไลน์ทีมงานจังหวัดซอยผมออสพลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซอยนี้ออกไหนได้นะครับครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ระหว่าง001 กาญจนาภิเษก8นะครับ ซึ่งในนี้ก็เป็นซอยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในซอยนี้ว่าซอยนี้จะพาไปออกที่ไหนได้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันนะครับ ก็ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ไม่ชำนาญทางในเส้นทางนี้นะครับเดี๋ยวเราลองตามไปดูกันครับว่าออกที่ซอยไหนได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างกาญจนาภิเษก8นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในซอยนี้นะครับว่าจะไปออกที่ไหนได้ตามไปดูพร้อมกันครับ นี่ครับผมก็จะไปวิ่งไปตามเส้นทางนะครับก็ ในนี้ก็ เข้ามานี่ก็จะมีทางโค้งหน่อยๆนะครับก็อย่าขับเร็วนะครับเพราะแถวนี้ ซอยเยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เกิดกลุ่มเด็กวิ่งมาอันตรายนะครับค่อยๆขี่นะครับไปตามเส้นทางเรื่อยๆนะครับ ผมจะตรงไปอย่างเดียวนะครับผมจะไม่ออกไปไหนนะครับจะไม่เลี้ยวไหนทั้งสิ้นนะครับ เราขี่ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าซอยนี้จะไปออกตรงไหนได้เราอย่าไปเลี้ยวนะครับตามตรอกตามซอยเล็กๆน้อยๆเราอย่าไปเลี้ยวนะครับตรงอย่างเดียวเลยครับแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันพร้อมกันครับว่าเราจะไปออกที่ไหนได้นะครับ ซอยนี้นะครับก็จะเป็นทางนะครับมีซอยเล็กซอยน้อย ออกมาเยอะนะครับพอสมควรนะครับคนที่ขับรถเนี่ยในเส้นทางเนี่ย ก็ไม่ควรขับขี่เร็วนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับเพราะมีซอยเยอะนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเป็นถนนแค่สองเลนนะครับเกิดเด็กเดี๋ยววิ่งตัดหน้าก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับก็ค่อยๆขี่มาเรื่อยๆนะครับ เราก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับตรงอย่างเดียวเลยนะครับ มีเส้นทางบังคับไปทางไหนก็ไปนะครับก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนข้างหน้าเนี่ยหน้านี้ก็จะเป็นทางโค้งนะครับเราก็ค่อยๆเลี้ยวนะครับเลี้ยวขวาทางโค้งนะครับไปตามเส้นทางนะครับ เส้นทางที่จะต้องบังคับนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วด้านหน้าเนี่ยก็ จะเป็นตรงไปอีกนะครับแต่เราไม่ตรงนะครับ นี่นะครับมันเป็นตรงได้นะครับแต่เป็นเส้น ทางบังคับเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ผมจะเลี้ยวซ้ายผมไม่ต้องไม่ตรงเข้าไปนะครับจะเลี้ยวซ้ายตามเส้นทางนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามเส้นทางบังคับเลยนะครับ แถวนี้ มีบ้านเรือนประชาชนเยอะนะครับ แล้วซอยกอกซอยนี่เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ ก็ขับรถ ก็ใช้รถใช้ระวังนะครับ เพราะอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราประมาทนะครับค่อยขับไปเรื่อยๆนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ดึกพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงอยู่ประมาณสัก ตีสามได้นะครับ ช่วงนี้อยู่ที่ประมาณตีสามนะครับ ก็อาจภาพอาจจะ ไม่ชัดมากนะครับ แต่ก็พอรู้เรื่องนะครับ ก็ เราก็ไปตามเส้นทางที่บังคับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ว่าซอยนี้จะไปออก ส่วนไหนได้นะครับ ก็จะออกถนนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า ถนนเนี่ยออกที่ไหนได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็อยู่หน้าระหว่างหน้าซอยนะครับ มันเป็นทางเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าตรงนี้คือซอยอะไรนะครับ นี่ก็เป็น เราก็ออกมาหน้าระหว่างหน้าปากซอยนะครับ ก็จะเป็น ซอยบางแค 14 นะครับ หนองใหญ่นะครับ ผมก็พาพี่ๆน้องๆมา ออกเส้นทางนี้แล้วนะครับ ก็คือตอนที่ผมอยู่นี้ระหว่างนี้หน้าปากซอยนี้ก็จะเป็น ซอยบางแค 14 นะครับ หรือแยกซอยหนองใหญ่นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันนะครับ ที่ไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ ครับช่วงซอยนี้ออกไหนได้ก็หมดเวลาลงนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ว่าผมจะ พาพี่ๆน้องๆไปออกที่ซอยไหนนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไม่ชำนาญทางนะครับ ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงครับ สวัสดีครับ